ดิว เราต้องคุยกันแล้วล่ะวันเนี้ยอยู่อย่างนี้มันไม่มีประโยชน์หรอก
ก็ดีเหมือนกัน ในเมื่อวันเวลามันไม่ช่วยทำอะไรให้เราสองคนดีขึ้นมาเลย งั้นเราคงต้องจบกันในวันนี้แล้วล่ะ
ปิ่นเสียใจนะ ตอนแรกปิ่นก็คิดว่าความรักของเราจะลงตัว มีความสุข
ก็ปิ่นต่างหากเป็นคนเปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนไปยังไงบอกมาสิปิ่นเปลี่ยนไปยังไง
ก็นี่ไงปิ่น เวลาผมพูดความจริงทีไรเนี่ยคุณก็มาอารมณ์เสียใส่ผมอย่างนี้ทุกทีเลย
ลองคิดถึงอนาคตสิ ถ้าเราอยู่กันอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปอะ
เป็นเพราะพ่อแม่คุณใช่ไหม เป็นเพราะพ่อแม่คุณใช่ไหมปิ่นที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผมไม่เสียใจนะปิ่น แต่สุดท้ายอ่ะ ผลมันก็ต้องจบกันอย่างนี้แหละปิ่น แต่ดิวจะเก็บความทรงจำดีๆของเราไว้แล้วกัน
Future future
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆนะปิ่น